สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ด้วยนะคะ วันนี้จะมาชวนคุยในเรื่องของโลกใบใหม่ของคนเรา ทุกวันนี้ทุกคนอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์นั้นในแต่ละวันบางคนครึ่งวันค่อนวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องมีพลเมืองไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าพลเมืองในโลกนี้อยู่ในโลกออนไลน์ ดังนั้นนี่คือโลกใบใหม่ในวิถีชีวิตแบบใหม่นะคะ ซึ่งโลกใหม่นี้เองค่ะทำให้คนเราทุกคนสามารถที่จะมีอิทธิพล มีตัวตน มีคนรู้จักแล้วก็สร้างความนิยม สร้างชื่อเสียง แล้วก็มีการนำเสนอเรื่องราวต่างๆในโลกออนไลน์ในแต่ละวันมากมายเหลือเกินนะคะ บางเรื่องก็เป็นประโยชน์ บางเรื่องก็เป็นโทษ บางเรื่องก็มีสาระ บางเรื่องก็ไม่ได้อะไรเลย หลังจากนั้นก็มีคนใช้แนวคิดและพฤติกรรมการอยู่ในโลกสังคมออนไลน์นี่เองค่ะ มาให้เป็นประโยชน์ในการสร้างแบรนด์ ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ในการสื่อสารวัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง แล้วก็ในบางเรื่องก็ได้รับการเข้าไปชม กดไลค์ กดแชร์กันมากมาย กลายเป็นไวรัล หรือว่ากลายเป็นสิ่งที่พูดกันแพร่หลายปากต่อปากส่งต่อกันอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์นะคะ นี่ก็คือกระแสที่เรียกว่า ไวรัล มาร์เก็ตติ้ง ค่ะ ที่ผ่านมาก็มีคลิปต่างๆที่อยู่ใน YouTube ก็ดีใน Facebook ส่วนบุคคลหรือองค์กรอะไรต่างๆที่ทำในแนวลักษณะของไวรัลมามากมายนะคะ แล้วก็ได้รับการแชร์ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์หลายต่อหลายเรื่อง วันนี้ก็มีเรื่องหนึ่งที่จะมาคุยกันนะคะ เกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เองค่ะ เป็นคลิปรณรงค์ของนักศึกษาคลิปนี้ค่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว ไฟเว้ยงานไฟงานไฟ
แต่ต้องตัวฉันทำไมอ่ะทำไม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  มาเยอะกับฉันเอามาคุยเลยเอาก็ไปเรียกมาดิเขาไม่เรียกมาคุยไม่แน่นอนเรียกมาฉันก็ไม่คุยกับเธอฉันก็ไม่คุยแต่ต้องตัวฉันโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปอย่ามาแตะต้องฉันจะไปอะไรของเธอเนี่ย
อะไร
หนูไม่หยุดเลยอย่างเงี้ยอะไรตำรวจ ไม่รู้เรื่องไม่เห็นกันรู้แรกตั้งแต่ข้างในแล้ว
เอาแล้วครับ เอาแล้ว งานไฟครับ
พี่คะเขาผิดหนูไม่ผิดเขาผิดมันก็ผิด ตั้งแต่ข้างในเราอย่างนี้ไม่ได้ออกไปไกลเลย อย่าทำแบบนี้ไม่ถูก พี่คะ
อะไรวะ
สวัสดีค่ะพวกเรานะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ค่ะ วันนี้นะคะจะมารณรงค์การใช้รถใช้ถนนนะคะ ค่อยพูดค่อยจาใช้สติในการแก้ปัญหาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครเห็นคลิปนี้ตอนแรกก็ตกใจ แต่ว่าสุดท้ายก็เฉลยในตัวท้ายคลิปเองนะคะ ว่าเป็นการรณรงค์เรื่องการใช้รถใช้ถนน วันนี้เลยชวนทั้งอาจารย์ผู้ควบคุมวิชาที่น้องๆเรียนอยู่ แล้วก็น้องๆสองคนซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มที่ผลิตคลิปนี้ แล้วก็เผยแพร่ในสังคมออนไลน์มาร่วมพูดคุยกันนะคะ ขอต้อนรับดรพสุชัยเวรุหรือว่าอาจารย์ตุ้มนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องปัทวีชัยทูปทองน้องหมิว แล้วก็น้องสุวิสรยาวงศ์ผันว่าน้องบิวค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทั้งสามท่านนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ตุ้มเล่าให้ฟังก่อน วิชาอะไรที่เรียนกัน แล้วก็มีโจทย์ให้เด็กๆทำคลิปแบบนี้คะ
คือวิชาเนี้ยเดิมเนี่ยคือเป็นชื่อวิชาผลิตสื่อออนไลน์นะคะ เดิมเนี่ยเป็นวิชาเลือกของทางคณะนิเทศศาสตร์ แต่ว่าพอมาปีนี้ทางคณบดีคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทันทการดวงรัตน์เนี่ยท่านมองว่าเดี๋ยวนี้นิเทศศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุโทรทัศน์เท่านั้น แต่มันยังรวมถึงเรื่องของโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อออนไลน์ด้วย
ค่ะ
วิชาการผลิตสื่อออนไลน์ก็เลยถูกยกระดับขึ้นให้กลายมาเป็นวิชาบังคับวิชาหนึ่งของภาควิชาวิทยุโทรทัศน์นะคะ
โอ้ค่ะ แล้วหัวข้อที่เรียนก่อนจะมาถึงโจทย์ที่สั่งให้ลูกศิษย์ทำเนี่ยค่ะ หัวข้อนี้คืออะไรคะ
คือวิชานี้เราจะเริ่มมาตั้งแต่การผลิตสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้การใช้สื่อออนไลน์เพื่อการทำข่าวอย่างการใน Twitter หรือว่าการเขียนสารคดีในบล็อก แต่ว่าโจทย์อันนี้คือเราจะใช้เกี่ยวกับเรื่องของ Viral Clip หรือว่า ไวรัล มาร์เก็ตติ้ง ซึ่งเป็นการแนวคิดทางการตลาดอันใหม่ ซึ่งสามารถใช้ที่ได้ทั้งเรื่องของการรณรงค์แล้วก็การ สร้างแบรนด์เพื่อขายสินค้าด้วยอะค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะนำเสนอคลิปเหล่านี้ ก่อนจะผลิตเลยเนี่ย เขามีส่วนในการปรึกษาอาจารย์ตุ้มตลอดไหมคะว่า เอ่อ เรื่องจะเป็นแบบนี้ เขาจะแสดงแบบนี้ ความยาวเท่านี้ออกมาก่อนจะ ก่อนจะแชร์ไปในออนไลน์เนี่ยค่ะ
คือจริงๆ ตอนแรกเนี่ยที่ที่ที่ตุ้มตั้งโจทย์มาสำหรับไวรัลเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้จำกัดความคิดนักศึกษาแต่ว่าเนื่องจากวิชานี้เป็นวิชาบังคับก็มีนักศึกษาเยอะมากก็เลยมีอาจารย์สองท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งคืออาจารย์ปรชัดศรีสุขเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะให้ดีและไม่ดูเป็นการลำเอียงเราน่าจะออกมาเป็นลักษณะของการทำเพื่อการรณรงค์ดีกว่าไหมจะได้ไม่เป็นการเหมือนกับว่าเราไปขายสินค้าให้ใครสักขึ้นคนหนึ่งขึ้นมา
ค่ะ อืมๆ อืม
แต่ว่าทางตุ้มเองก็ไม่ได้ไม่ได้จำกัดขนาดนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่เออก็นักศึกษาก็ทำเป็นแนวรณรงค์ขึ้นมาซึ่งก็จะให้มีการนำเสนอไอเดียก่อนนะคะแล้วก็ทำ
อืม
storyboard ออกมาก่อนที่จะมีการถ่ายทำจริง
อืม ค่ะแปลว่าอาจารย์ตุ้มได้พิจารณา
ค่ะ
storyboard เด็กๆแล้ว
นิดนึงแต่ตอนแรกยังไม่ใช่ขนาดนี้
ค่ะ แต่ตอนที่ถ่ายทำอะไรต่างๆเนี่ย ก็คืออันนั้นคืออยู่นอกเหนือการควบคุมของอาจารย์ที่ ที่ดูแลแล้วถูกไหมคะจนกระทั่งเห็น
คือจริง
เห็นอีกทีนี่คือแชร์ไปแล้วใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกว่าทุกวิชาทุกกลุ่มเนี่ยจะได้รับคำสั่งเหมือนกันว่าให้ present งานหน้าห้องก่อนเพื่อฟัง
ค่ะ
comment และนำไปแก้ไขก่อนอัปโหลดลง YouTube
ค่ะ
แต่ทีเนี้ย
แปลว่ากลุ่มนี้ไม่เชื่ออาจารย์
สองคนนี้ เข้าใจผิดเขาคือสองกลุ่มเนี้ยสองคนเนี้ยคือเขาเรียนเป็นวิชาของวันศุกร์ซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เรียนนะคะแล้วทีเนี้ยเขาเห็นกลุ่มที่เรียนวันพุธกับวันพฤหัสเนี่ย
แชร์กันแล้ว
แชร์แล้วเขาก็เลยนึกว่าอ้าว
เสร็จแล้วแชร์ได้เลย
แชร์ได้เลยใช่เขาก็เลยแชร์ก่อนซึ่งตุ้มเองก็ไม่ทราบจนกระทั่งเช้าวันศุกร์ก่อนที่จะไปสอนพวกเขาถึงเห็นว่าอ้าวสองหมื่นกว่าวิว
สองหมื่น กว่าวิวแถมด้วยคอมเมนต์ก็คือความคิดเห็นต่างๆนานา ซึ่งแน่นอนว่าทั้งบวกทั้งลบเต็มไปหมดถูกไหมคะอาจารย์ตุ้มเอาล่ะงะต้องมา
ใช่ค่ะ
เอ่อ จะบอกสอบสวนเด็กๆก็ไม่ใช่นะ <laughs> เอาขอถามหน่อย ทำไมถึงเลือกวิธีการนำเสนอเรื่องราวรณรงค์การใช้รถใช้ถนนแบบนี้คะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้นะคะ อย่างที่พวกเราคิดกันก็คือการใช้รถใช้ถนนเนี่ย คือพวกเราทุกคนขับรถเหมือนกันก็คือบางคนไม่ขับรถ
อืม
แต่ว่าก็คือต้องมีการใช้รถใช้ถนนทุกคน เราจะเห็นปัญหาทุก
ค่ะ
ๆ วันน่ะค่ะว่า
อืม
เนี่ยเขาทะเลาะกัน เขาอะไรกัน แต่คือเราก็อยากทำให้ดูว่า พฤติกรรมแบบเนี้ยไม่ดี
แล้วแล้วหนูเห็นเขาทะเลาะตบตีกันอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าบนท้องถนน
ซึ่ง จริง ๆค่ะอันที่หนูเห็นจริง ๆ นี่คือตอนประสบการณ์ของหนูเลย เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเอง ผู้ชายทำผู้หญิงอะค่ะ
อา
ค่ะ เป็นรถ สอง คันทะเลาะกัน แต่คือเขาน่าจะไม่ได้รู้จักกันน่ะค่ะ
อืม
เขาก็มีแบบนี้เหมือนกัน ผู้ชายเขาก็เงื้อง เงื้องมือขึ้นมาแล้วคือเขาก็ซัดผู้หญิงเลย
อืม
คือหนูขับรถผ่านแล้วหนูเห็นเลย ก็
แปลว่านี่คือเอามาจากเรื่องจริงที่เห็นมาแล้วกับตา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เลยคิดว่ามันเป็น จากที่เรียนมาเนี่ย ถ้าสมมุติอย่างคนเราเนี่ย ถ้าสมมุติว่าพวกหนูถือป้ายออกมากัน อา วันนี้นะคะเราจะมารณรงค์นะคะ การใช้รถใช้ถนนพาด อ่า บนคลิปเลยว่า เนี่ยเดี๋ยวจะใช้รถใช้ถนนรณรงค์นะคะ หนูเชื่อว่าคงไม่มีใครเปิดเข้ามาดูคลิปพวกหนู
อืม
แต่พวกเราก็ใช้การดึงดูดใจคนดูอะค่ะ คือแบบว่ามีการ แสดงแบบนี้นิดหนึ่ง แล้วค่อยมาพลิกผันตอนหลังเป็นการรณรงค์
อืม
คือทุกคนมาดูแล้วก็คอมเมนต์ออกมาว่า เนี่ยทำไมถึงได้แบบว่า มาทำ เนี่ยนะคือการรณรงค์เหรอ อ้าวคุณดูคุณก็รู้นี่นะว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม
แล้วก็มารณรงค์ให้รู้ไงคะว่ามันไม่ดี
อืม แต่ว่าในคลิปเนี่ยตอนท้ายของเรื่องมันไม่ได้ เอ่อ นอกเหนือจากการเฉลยว่าทำ ใครเป็นคนทำ ออกมาทำเป็นกลุ่ม
ค่ะ
แล้วก็มีความตั้งใจอะไร แต่ว่ามันไม่ได้ให้ทางออกสังคมว่าแล้วยังไงถึงจะดี ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นข้อจำกัดของคลิปไวรัลนะอาจารย์ตุ้มนะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
น้อง น้อง เอ่อ หมิว
ค่ะ
น้องหมิว นี่คือ นี่ลงไม้ลงมือกันจริงๆนะพี่หนิงเห็นในคลิปอะ
ไม่ค่ะ เราใช้แค่มุมกล้องแล้วก็แค่ไม่โดนนะคะ
ไม่โดนอ่า
แต่ว่ามันจะมีเสียงหนึ่งซึ่งดังแป๊ะ อันเนี้ย
นั่
<chuckles>
เรายัง
นน่ะมันดูแบบ
พวกเราทุกคนยังงงเลยว่ามาจากไหน
เรายังหาสาเหตุไม่ได้ค่ะ ว่ามันมาจากไหน
ค่ะซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ลงไม้ลงมือกันจริง
ไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะไม่ค่ะ
ๆ ค่ะ
ตบ
ซ้อมกันมาอย่างดีหลบมุมกล้อง
ใช่เราซ้อมแล้ว ใช่ค่ะซ้อมแล้วรถสิบล้อนี่ก็คือผิดคิวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> สิบ
เพราะว่าตอนซ้อมกันนี่คือรถโล่งเพราะว่าถนนเส้นเนี้ยมันเป็นเส้นที่พอข้างหลังเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเส้นที่เข้าโรงงานจะไม่มีรถเลยค่ะ จะมีอย่างมากก็แค่ห้าหกคันนะคะ คือ
คือเลือกโลเคชันแล้วว่าไม่ไป
ใช่ค่ะ
ใช่
กระทบกับคนอื่นที่เขาใช้รถใช้ถ่นน
ใช
เพราะพี่หนิงเห็นคอมเมนต์
ค่ะ
บางคอมเมนต์บอกว่าอะไรเนี่ยตัวเองรณรงค์ใช้รถใช้ถนนแต่ไปไปทำคลิปขวางถนนอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
ใช่ อืม ไปขวางเขา ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วหนูอยากอธิบายให้ฟังตรงเนี้ยเลยค่ะว่าเรามีตำรวจยืนเต็มเลยค่ะตำ
แล้วตำรวจคนนี้ คนนี้คือนักแสดง
คือข้างๆจะมีป้อมเป็น
ตำรวจจริง
ตำรวจ
คือตำรวจจริง
เป็นตำรวจค่ะ
จริง
ค่ะ
ข้างล่างเป็นป้อมแบบเป็นสถานเป็นเหมือนเป็นสถานีตำรวจเล็กๆอะค่ะ เหมือนเป็นตั้งอยู่ตรง
เป็นป้อมตำรวจ
ป้อม
ใช่
อยู่ตรงสี่แยก
ตำรวจ
แล้ว
ใช่
อืม
คือพวกเราเนี่ยไปติดต่อก่อน
ขออนุญาตแล้ว
ว่า ใช่ค่ะว่า
ใช่ค่ะ
เรียบร้อย
พวกหนูจะทำคลิปรณรงค์สั้น ๆ แต่คือว่าเดี๋ยวพวกหนูจะแสดงกันแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาประมาณนี้จะมีเพื่อนไปเชิญออกมานะคะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขา พี่ตำรวจก็น่ารักมากให้ความร่วมมือกับพวกหนู คือใช้เวลาแค่ประมาณ
ค่ะ
สาม นาที
เป็นตัวประกอบเสร็จสรรพให้พวก่เราด้วย
ใช ค่ะแล้วคือรถ
แล้วคนที่เหลือ
มิน่าเห็นตำรวจยิ้มยิ้ม
ยิ้ม ใช่ค่ะ
มา มาดึงพวกเราก็ยิ้มยิ้ม
ใช่ยิ้มค่ะ
แต่ เราทราบไหมว่าเราจะ เอ่อ คือตำรวจเนี่ยค่ะ ทราบไหมว่าเราจะแสดงแบบนี้ หมายถึงตบตีอะไรต่างๆแบบนี้
ทราบค่ะ
ทราบค่ะหนูเคยไปทำกันแล้วรอบหนึ่งแล้วรู้สึก
หนูเคยไปทำอะไรรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ หนูเคยไปลองทดสอบทำแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคอะค่ะหนูก็เลย
ก็เลยไปทำใหม่
ขออนุญาตกลับไปทำใหม่อีกวันหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ แต่รอบนั้นคือหนูไม่ได้แจ้งตำรวจเขาตำรวจก็ออกมาแบบว่า
อา รอบแรกตำรวจไม่ทราบ
งงๆเหมือน
ก็
จริง
กันนะคะ
ไม่ถูกต้อง เพราะมันเป็นที่
ใช่
ๆ ใช
สาธารณะถูกไหม
ใช่ค่ะก็เลยขออนุญาตให้มันเป็นที่เรียบร้อยอะค่ะ
่
ทีนี้ เอ่อ ผู้ชายที่เป็นได้ยินเสียงว่าเป็นคนถ่ายคลิปอยู่ในรถเหมือนแอบถ่ายเหมือนเป็นคนจริงๆเนี่ย อันนี้ก็คือทีมเราเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม แปลว่าพล็อตเรื่องไว้หมดแล้วว่าใครทำหน้าที่อะไรอะไร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งออกมาเฉลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ผลที่ได้ออกมาหลังจากที่แชร์ไปแล้ว อันนี้ก่อนอื่นยอมรับหรือเปล่าว่าแชร์ก่อนที่อาจารย์จะพิจารณา
ใช่ค่ะยอมรับ
ใช่ค่ะคือด้วยความเข้าใจผิดจริงๆค่ะ
อันนี้เราผิดถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ยอมรับเลยค่ะ
อืมค่ะ
ว่าแบบเห็นเพื่อนแชร์แล้วเราก็แชร์บ้างทีนี้ลืมไปว่าพวกเขาเรียนก่อนเราอะค่ะ
แล้วทำไมเพื่อนเพื่อนคนอื่นๆมี feedback แบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ม
ไม่มีค่ะ
ีเพราะว่าเรื่องราวเขาเป็นยังไงเขาอาจจะไม่ได้ดูลงไม้ลงมือด้วยความรุนแรงหรือว่ายังไงคะ
เขาส่วนมากเขาไปโฆษณามากกว่าค่ะเหมือนกับเขารณรงค์เรื่องเอ๊ยเขาแบบไปโฆษณาไม่ได้มารณรงค์อะค่ะ
อืม แปลว่าเอ่อคนละประเด็น
คนละแนวทาง
ดังนั้นรูปแบบการนำเสนอก็ต่างกันไปของเรามันเลยดูรุนแรง
ค่ะ
ก็เลยทำให้ feedback เต็มไปหมดเลย
ใช่
ค่ะอย่างน้อยเด็กๆก็สารภาพว่า <laughs> เป็นการแชร์ไปในสื่อสังคมออนไลน์โดยที่ไม่ได้ทันให้อาจารย์พิจารณาก่อนอาจารย์ตุ้มถามจริงๆถ้าอาจารย์ตุ้มเห็นก่อนอาจารย์ตุ้มให้แชร์ไหมคลิปนี้
ไม่ค่ะ
เพราะอะไรคะ
คือดูมันไม่มีที่มาที่ไปเลยข้อแรก
อืมอืม
แล้วก็ค่อนข้างแรง
อืม
ค่อนข้างแรง แล้วก็ถ้าสมมุติว่านักศึกษายืนยันความคิดนี้ อยาก อย่างน้อยตอนจบอยากให้ชัดเจนกว่านี้ค่ะว่า คุณกำลังจะบอกอะไร
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณกำลังจะยุติความรุนแรงด้วยการใช้ความรุนแรงเหมือนกัน
ค่ะ
มันกลายเป็น conflict ในตัวของ เมสเซจ ที่ส่งไปด้วยอะค่ะ
ค่ะมันย้อนแย้งนะคะแล้วก็เหมือนมุมเหมือนมุมที่ที่หนิงคิดก็คือว่าเอ่อไม่ได้เสนอทางออกที่ดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่
ในการที่แค่ไปทำซ้ำความรุนแรงบนท้องถนนอีกนะคะอย่างน้อยเอาล่ะสุดท้ายเด็กๆได้บทเรียนอะไรจากจากงานชิ้นนี้บ้างอ่ะทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ ก็คือต้องเป็นประสบการณ์นะคะ ก็คือสำหรับถ้าจะทำงานหน้าหรือว่างานต่อ ๆ ไป ก็คือจะต้องคิดให้มากขึ้นค่ะ ก็คืออันนี้คือเราเป็นเด็กเราแค่คิด คิด คิดแค่ว่ารณรงค์ แล้วก็คือ อยากดึงดูดความสนใจของคนทำ viral อะค่ะ ก็คือคิดแค่ว่าเนี่ยแหละเราประสบความสำเร็จแล้ว เข้าถึงคนดูได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือครั้งต่อไปต้องคิดถึงที่มาที่ไป คิดถึงผลที่จะตามมาทุกอย่างอะค่ะ แต่อันนี้ก็คือมีเตรียมใจไว้บ้างนะคะว่า คือทุกอย่างทุกคลิปอะค่ะ ต้องมีทั้งแง่บวกแง่ลบ ก็คือยอมรับตรงนี้ทุกอย่างค่ะ
ต่อไปก็จะรอบคอบขึ้นถ้าโตขึ้นก็คงจะคิดได้อีกแบบหนึ่งนะคะสั้นๆค่ะน้องน้องหมิวค่ะ
ค่ะ
ค่ะเหมือนกันค่ะก็ก่อนจะทำอะไรก็จะคิดให้มากกว่านี้นิดหนึ่งค่ะควรที่จะแบบหาข้อเอ่อข้อคิดที่เยอะกว่านี้หน่อยอะค่ะเพื่อผลออกมาจะได้ไม่เป็นแบบเนี้ยอะค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนนะคะที่ที่มาเล่าเรื่องราวสิ่งที่กลายเป็นคลิปนี้ให้ฟังกันนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์ตุ้มจะยังอยู่ต่อเพื่อที่จะสนทนากับดิฉันนะคะในเรื่องของกระแส
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไวรัล มาร์เก็ตติ้ง จะเดินต่อไปอย่างไรเมื่อกระแสความนิยมแบบนี้เล่นกับอารมณ์ของผู้ชมมากขึ้นเรื่อยๆสักครู่ค่ะ มาคุยกันต่อกับดรพสุชัยเวรุนะคะ จากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ ส่งเด็กๆกลับไปละ
ค่ะ
สารภาพเรียบร้อย ทีนี้อยากจะชวนดรตุ้มคุยในเรื่องของ ไวรัล มาร์เก็ตติ้ง นะคะ เอาล่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะ ไปดูภาพตามเลยว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีคลิปอยู่หลายคลิปทีเดียวที่เป็น ไวรัล มาร์เก็ตติ้ง เพื่อที่จะสื่อสารแบรนด์โฆษณาสินค้าหรืออะไรบางอย่างนะคะ คลิปนี้ก็โด่งดังมากอาจารย์ตุ้ม ก็คือคลิปที่ดูเหมือนกับว่ามีอาจารย์กำลังสอนหนังสือ แล้วเด็กๆเนี่ยก็ไม่ตั้งใจฟังใช้
ค่ะ
โทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆอยู่ จนกระทั่งเนี่ย เอ่อ คุณครูก็โมโหมาก แล้วก็กระชากมือถือไปจากมือเด็ก แล้วก็ขว้างลงพื้น นี่คือจริงๆแล้วคลิปนี้จะต่อเนื่องกันสองคลิปด้วยกัน คลิปแรกจำลองเหตุการณ์ แล้วก็คนก็แชร์ไปเยอะแยะมากมายว่าถูกต้องหรือเปล่า ครูรุนแรงเกินกว่าเหตุไหม
ค่ะ
หรือเด็ก เด็ก เอ่อ ไม่ ไม่เหมาะสม เป็นเรื่องกาลเทศะ แล้วก็เป็นเรื่องระหว่างครูกับเด็ก ซึ่งคลิปนี้แรงมาก มีคนดูเป็นล้านใช่ไหมคะแต่ว่าพอหลังจากนั้นมีคลิปเฉลยออกมา
ใช่ค่ะ
คนดูแค่หลักพันไหมคะ หลักร้อยหลักพัน
ใช่ค่ะเพราะว่ามันทิ้งระยะเวลาห่าง
ค่ะ
นานมาก กำหรับ
ค่ะ
สำหรับ อ่า คลิปตัวนี้กับ
การเฉลย
คลิปตัวเฉลยเกือบ สอง เดือน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผลปรากฏว่าก็เป็นการโฆษณาสินค้าประเภทอาหารเนี่ยนะคะประเภทร้านฟาสต์ฟู้ด
ใช่ค่ะ
อีก อีกคลิปหนึ่งค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ก็คือคลิปนี้ก็จะเป็นเอาอารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห หรือที่เรียกกันว่าเหวี่ยงวีนของคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมาเล่นกับกับอารมณ์ของคนดูที่จริงๆแล้วต้องเป็นคนที่ดูแลใส่ใจแฟนคลับ
อืม
แต่ปรากฏว่าในคลิปนี้ดูเหมือนนักแสดงกำลังโมโหอะไรไม่ทราบ
ใช่
แล้วก็ออกอาการแบบที่ไม่เคยมีดาราที่ไหนในโลกเขาจะทำกับแฟนคลับเขาแบบนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้พอแชร์ไปก็ ก็ ก็เอาเรื่องเหมือนกัน
แรง แรงมาก
ก็แรงเหมือนกัน จนกระทั่งสุดท้ายทราบว่าเป็นคลิปโฆษณาขนม
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ อาจารย์ตุ้ม ช่วย ช่วยวิเคราะห์หน่อยค่ะว่าการที่มี ไวรัล มาร์เก็ตติ้ง มากๆ แต่ว่าเล่นกับอารมณ์ของคนดูแบบนี้ จริงๆมันบวกมันลบ
จริง ๆ แล้วเนี่ยคำว่า viral เนี่ยนะคะ มันจะแชร์ต่อได้ ก็คือมันต้องมี อิมแพ็ก ต่อคนดู คือคนดูแล้วคนดูรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มัน มันต้องแชร์ต่อ มันต้องบอกต่อ แต่เรื่องนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่อง
อืม
ต้องเป็นเรื่องเร เรื่องร้าย หรือเรื่องที่ว่าเหวี่ยง หรือว่าเรื่องที่แบบว่าแสดงความรุนแรงเสมอไป ความขำ ความอบอุ่น ความน่ารัก ความประทับใจ ตรงนี้มันก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการสร้างเป็น viral เพื่อให้คนแชร์ต่อได้เหมือนกัน เพียงแต่ อาจจะเป็นที่ทัศนคติหรือว่าความคิดของคนที่บอกว่าเหมือนกับคนปกติคนชอบอ่านข่าวอะค่ะข่าวร้าย
อืม
คนชอบดูมากกว่า
อืม
ข่าวตบกันคนชอบดูมากกว่าใช่ไหมคะหรือข่าวอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องผิดธรรมเนียมคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นฉันต้องแชร์ต่อ
อืม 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 อืม
ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าใช้
ยิ่งร้ายยิ่งดัง
ยิ่งร้ายยิ่งดังใช่ค่ะเพราะจริงๆ
อืม
ไวรัล มาร์เก็ตติ้ง เนี่ยเป็นการทำการตลาดแบบที่อาศัยแฟนคลับหรืออาศัยคนดูเป็นเครื่องมือทำการตลาด
อืมอืม
ค่ะ
อืม แล้วจะเห็นเนี่ยคลิปที่เป็น ไวรัล มาร์เก็ตติ้ง ในมุมดีๆก็มี แต่ว่าไม่ค่อยมีกระแส
มีค่ะ ใช
ดังนั้นในมุมของนักการตลาดเนี่ยต้องการกระแส
่ อืมจริงๆก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าถ้ามองในแง่มุมการตลาดข้อแรกเลยเนี่ยการทำ viral เนี่ยเราต้องต้องการให้เกิดสร้างข้อแรกเลยคือสร้าง brand awareness ก่อน
ค่ะ
คือการสร้างแบรนด์คือเราต้องเข้าใจว่าผู้บริโภคสมัยเนี้ยไม่ได้ซื้อสินค้าแต่เราซื้อแบรนด์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกคือทำให้แบรนด์นั้นติดตลาดโอเคการทำ
ค่ะ อืม
viral อาจจะทำให้แบรนด์นั้นกลายเป็นที่รู้จักคนพูดถึงแต่
อืม
image ล่ะคะคนลืมตรงนี้หรือเปล่านักการตลาดลืมตรงนี้หรือเปล่าว่าการเกิด
อืม อืม
awareness ต่อแบรนด์อย่างเดียวมันไม่เพียงพอที่จะทำให้ผู้บริโภคเกิดพฤติกรรมการซื้อตามมาได้
อืม
มันอาจจะต้องทำให้เรื่องเกิดเกิดเรื่องของ image ของแบรนด์ด้วยหรือเปล่าที่จะต้อง
อืม
ควบคู่กันไปใช่ไหมคะคือจริงๆตอนที่สอนนักศึกษาก็บอกเหมือนกันว่าอารมณ์เหวี่ยงเนี่ยเอาแล้วนะ
ค่ะ อืม
ก็ยังไม่ทราบว่ากลุ่มเนี้ยทำไมถึงหลุดออกมาขนาดนี้ได้คือตอนแรกที่ต้มเห็นตกใจมาก
อืม ๆ จะเป็นเรื่องวุฒิภาวะของเด็กด้วยนะอันนี้ก็มีส่วน
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆก็มีมีกลุ่มอื่นที่ทำรณรงค์อีกนะคะไม่ได้มีไม่ได้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวมีหลายมีหลายกลุ่มแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาจะไปเล่นกับความรู้สึกเศร้าความรู้สึกเอ่อสะเทือนใจซึ่งอาจจะเด็กอาจจะมองว่าเข้าถึงยาก
สะเทือนใจ อืม
มากกว่าอารมณ์เหวี่ยงซึ่งเหมือนกับว่าเป็นอารมณ์ของมนุษย์ปุถุชนอะไรแบบนั้นน่ะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ นี่ก็เรา ได้ ได้เรียนรู้หลายเรื่องนะคะ และอย่างที่อาจารย์ตุ้มอธิบายก็คือว่าบางทีในเรื่องของการสร้างแบรนด์ต้องคำนึงถึงทั้งการสร้างให้แบรนด์ของผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการนั้นเป็นที่รับรู้ในวงกว้าง แต่เป็นที่รับรู้ที่จะสุดยอดมากที่สุด
ใช่ค่ะ
คือต้องดูแลเรื่องของ image หรือว่าภาพลักษณ์ด้วย
ใช่ค่ะ
จะรับรู้ในวงกว้างแล้วภาพลักษณ์ดี หรือรับรู้ในวงกว้างแต่ภาพลักษณ์แย่
ใช
อันเนี้ยคือ่เป็นสิ่งที่ต้องชั่งน้ำหนักเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช
แล้วก็เป็นโจทย์เวลาที่คนที่ทำสื่อสื่อสารการตลาดต้องให้ได้ทั้งสองด้าน
่
ถูกไหมอาจารย์ตุ้ม
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีเทคนิคยังไงที่ทำให้ได้ทั้งสองด้าน
จริงๆแล้วเนี่ยคือโดยปกติถ้านักการตลาดจริงๆนะคะเขาก็ไม่ค่อยอยากใช้เรื่องของ viral เท่าไรหรอกค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าพูดจริงๆ
จริงๆเสี่ยงมาก เพราะมันควบคุมไม่ได้นะ
ใช่มันควบคุมไม่ได้เพราะว่าถ้าพูดตรงๆนะคะพี่หนีคือเปิดไปร้อยคลิป มันจะมี Impact ที่มีการเป็น ไวรัล จริงๆเนี่ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มันค่อนข้างน้อยที่ได้ผลจริงนะคะ และไอ้ที่ได้ผลคือมีการแชร์ต่อเนี่ยเรายังควบคุมไม่ได้อีกที่พี่หนิงบอก คือเราไม่สามารถควบคุมได้ว่ากระแสนั้นจะถูกแชร์ออกไปทางไหน
อืม
คอมเมนต์จะออกไปในทิศทางไหน
อืมจะเป็นบวกกับลบหรือคนที่เผยแพร่
ซึ่งจริงๆใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนักการตลาดอาจจะมองแค่ว่าแค่ awareness ก็ถือว่าพอ
อืม
แต่จริงๆแล้วมันอาจจะส่งผลต่อเรื่องของ
อืม
brand image อย่างที่ตุ้มพูดถึงด้วย
อืม
แต่มันก็แล้วแต่ว่าจริงๆณวัตถุประสงค์ตอนนั้นของการทำไวรัลตอนนั้น คุณต้องการณจุดแค่ไหน
อืมค่ะ
ค่ะ
เหมือนอย่างคลิปบางคลิปที่เรานำมายกตัวอย่างเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของ เอ่อ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าสร้างการรับรู้ออกไปด้วยภาพลักษณ์ที่ไม่พึงประสงค์สำหรับผู้ที่ชมคลิป จนสุดท้ายกระแสตีกลับมาในเชิงลบมากกว่าบวก จนกระทั่งเจ้าของแบรนด์ต้องออกมาโพสต์ขอโทษอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ
ใช่
นั่นแปลว่าตัดสินใจผิดพลาดที่เล่นกับอารมณ์แบบนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาหาข้อคิดดีๆจากเรื่องของการทำกระแสการตลาดเพื่อสังคมค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายจะชวนคิดชวนคุยกันต่อนะคะ ถึงเรื่องของ
ค่ะ
Viral Marketing ไปดูคลิปตัวอย่างซึ่งถือว่าสร้างความฮือฮาเมื่อหลายปีก่อน จนเรียกว่านักสื่อสารการตลาดนี่ดูเป็น เป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบ
แล้วก็ทำให้เกิดการต่อยอดว่าจะทำยังไงให้เกิดกระแสนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นคลิปโฆษณา จริงๆคือโฆษณาเครื่องปั่น แต่ว่าดูนะคะว่าเขาไม่ได้ปั่นผักผลไม้อะไรต่างๆ แต่ว่าเขาปั่นโทรศัพท์มือถือแล้วก็ปั่น เอ่อ ทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้าไปนั้น ซึ่งมันขัดแย้งกับความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิงคนละขั้ว นี่ก็เป็นกระแสที่ถูกแชร์กันไปเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นต้นแบบ ไวรัล มาร์เก็ตติ้ง ของนักสื่อสารการตลาดนะคะ นี่ก็เป็นแนวหนึ่ง ส่วนอีกแนวหนึ่งในบ้านเราก็คงอดไม่ได้ที่จะพูดถึงคลิปของครูนกเล็กนะคะ ครูนกเล็กก็เป็นครูสอนหนังสือธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ก็มีวิธีการจูงใจให้เด็กๆนั้นสนใจแล้วก็มีส่วนร่วมในการเรียนด้วยการทำเป็นคลิปต่างๆนะคะ มีเพลงประกอบเต้นอะไรต่างๆนะคะ โดยหยิบเอาจากบทเรียนบ้าง แล้วก็กิจกรรมเสริมอะไรต่างๆบ้างนะคะ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นไวรัลคลิปเหมือนกันมีผู้ชมมากมาย อันนี้ก็เป็นอีกแนวที่ใสๆ กลับมาอาจารย์ตุ้ม
ค่ะ
ขอเคล็ดลับหน่อย สมมติว่าเราจะทำไวรัลคลิปและให้เป็นประโยชน์จริงๆแล้วเกิดส่งผลกระทบในวงกว้างจริงๆในสังคมเนี่ย มันมี
ค่ะ
มันมีวิธีคิดยังไงบ้างคะ
หลักๆเลยเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องเหวี่ยงอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่า อะไรก็ได้ที่ impact ต่อความรู้สึกของคน
อืม
ซึ่งตามหลักเนี่ยนะคะ อย่างข้อแรกเลยที่คนนิยมมากก็คืออำ
อำ
อำเนี่ยแหละคือที่ที่คนรู้สึกมองว่ามันง่ายสุดเหมือนกับของนักศึกษาเมื่อกี้ หรือว่าเหมือนกับเรื่องของครูเหวี่ยงบีบี ซึ่งก็เป็นอำว่านี่คือเรื่องนึงแต่มาเฉลยกลายเป็นอีกเรื่องนึงหรือเรื่องของนักแสดงที่หิวขนม
อืม
snack ใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องของอำแต่ถ้าในแนวขำ
อืม
ใช่ไหมคะ อย่างเรื่องของครูนกเล็กอันนี้ก็เป็นแนวขำใช่ไหมคะแต่ว่าสุดท้ายก็มีการบอกอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ
ครูนกเล็กอ่าก็ขำ ๆฮา ๆน่ารัก
นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการรู้สึกดี
อืม
ใช่ไหมคะ ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอบอุ่นในใจ กระตุกรอยยิ้มได้แบบโอ๊ยตายละฉันเก็บฉันดูคลิปนี้แล้วฉันรู้สึกว่าฉันต้องบอกต่อแล้วว่าโอ้โหมันน่ารักอ่ะ
อันนี้บางทีเป็นเรื่องโรแมนติก
มันฟินมาก
เป็นเรื่องโรแมนติกแล้วก็เป็นเรื่อง
ใช่ โรแมนติกก็มี
ความรักความอบอุ่นในครอบครัว แล้วก็เป็นเรื่องเด็กเล็ก
ได้หมด
ๆ ทารกทำอะไรน่า
ใช่ค่ะ
รัก ๆ หรือว่าคลิปสัตว์เลี้ยง
ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่แนวนี้
มีสัตว์เลี้ยง แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือจะเป็นแนวน่ารัก น่ารักกับประทับใจจะไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ประทับใจคือจะเน้นเรื่องของอารมณ์ที่แบบมันอบอุ่น มัน โอ้ แบบที่พี่หนิงบอกมันโรแมนติก มันอะไร แต่ถ้าน่ารักนี่มันจะแบบยิ้มยิ้มแบบ อุ๊ย แบบแอบนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย อันแนวนี้ก็จะมี
อืม
ซึ่งอันเนี้ย แล้วก็อีกอันนึง ซึ่งแต่อันนี้เมืองไทยคงไม่เหมาะ คือเรื่องของใช้เรื่องของเซ็กส์ แต่ว่ามันก็เหมือนกับปกติที่เวลาเราทำการตลาด
อืม
เราก็มักจะใช้เรื่องของ sex appeal ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าถ้าในไวรัลเนี่ย ถ้าเราเอาเรื่องเซ็กส์มาใช้บางทีมันอาจจะไม่เหมาะกับบริบท
ไม่เหมาะกับสังคมเรา
ใช่ ซึ่งตรงเนี้ยคือสำคัญเลยที่ตุ้มอยากจะบอกก็คือ
พอมันตีกลับแรงนี่แรงเลย
แรงมาก เพราะฉะนั้นการทำไวรัลสิ่งที่สำคัญข้อหนึ่งเลยก็คือ อย่าขัดกับบริบทของสังคมไทยด้วย
อืม
สังคมไทยอาจจะมีหลายอย่างที่เรายังไม่เปิดรับกว้างเหมือนกับสังคมของต่างประเทศ จะเอาสังคมต่างประเทศมาเป็นแบบซะทั้งหมดเนี่ย
อืม
มัน มัน มันคงยังไม่เหมาะสมในบางเรื่องค่ะ
แล้ว แล้วคลิปเครื่องปั่น ปั่นโทรศัพท์มือถือ อย่างงี้ เหมาะกับบ้านเรา ไหม <chuckles> คือมันดังมากแต่
อันนี้ อันนี้ถ้า ถ้า ถ้ามอง
คือจริง ๆ มันพอวินาทีแรกดูแล้วแบบ เอ๊ะ กำลังจะอธิบายการทำงานของเครื่องปั่น แล้วก็หย่อนโทรศัพท์ลงไป เราก็ช็อก
ใช่ค่ะ
คือมันได้วิหนึ่งของการช็อก แต่พอดู ๆ ไปก็อึดอัดนะ นี่ในโดยส่วนตัวพี่หนิงรู้สึก
คือ <laughs>
รู้สึกดู ๆ ไป เออ มันก็อึดอัดเหมือนกันนะ
คือจริงๆ อันเนี้ยคือเขา เขาต้องการจะใช้แนวของตอนนั้นเนี่ย iPhone มันเพิ่งออก ออกเอ่อ
ค่ะ
ช่วยแบรนด์ได้ไหมคะ
ค่ะ
มันเพิ่งออกโทร เพิ่งออกแบรนด์ตัว อ่า สินค้าตัวใหม่มา เขาก็เลยเหมือนกับว่า
เอากระแสนี้
เอากระแสเนี้ยมาใช้กับเครื่องปั่นของเขาว่าจริงๆเราปกติเครื่องปั่นน่ะ
มาเล่น
เราก็จะโฆษณากันที่ประสิทธิภาพของใบมีด
อา
ใช่ไหมคะ เขาก็เลยจะบอกว่าใบมีดของเขาเนี่ยมันมีพลังมากถึงขนาดที่ปั่นโลหะ
ปั่นได้ทุกอย่าง ล ได้แม้กระทั่งโลหะ
ใช่แม้กระทั่งโลหะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นสำหรับคนซื้อเลย เพราะเราก็ซื้อไปปั่นผักผลไม้ธรรมดา
ใช่ ปั่นธรรมดาใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือแนวคิดที่สุดโต่งในเรื่องของการสื่อสารการตลาด
สุดโต่งมาก
เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ให้ดีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดท้ายค่ะ เอ่อ ในฐานะที่อาจารย์ตุ้มเป็นอาจารย์นะคะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ด้วยเนี่ยนะคะ อยากจะบอกโดยเฉพาะเยาวชนที่ดูรายการของเราอยู่นะคะ อยากจะให้ข้อคิดอะไรในนาทีสุดท้ายนี้ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของไวรัลเนี่ยนะคะ หรือว่าเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ย เดี๋ยวนี้มันไปเร็วแล้วก็แรงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสื่อสารอะไรจะโพสต์อะไร อย่าคิดว่ามันคือพื้นที่ส่วนตัว ทุกอย่างคือพื้นที่สาธารณะที่มันไปเร็วนะคะ แล้วก็แรง แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบที่เราไม่สามารถควบคุมได้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาจะโพสต์ เวลาจะแชร์อะไร ตรวจสอบที่มาที่ไป คิดให้รอบคอบก่อนที่จะโพสต์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เชื่อว่าในหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะ คงจะต้องมีการดูเด็กๆที่จะทำงาน อย่างเข้มงวดขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่แน่นอนค่ะ
นี่ก็เป็น ดร.พสุชัยเวรุจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะวันนี้ได้ทั้งเรื่องราวที่เป็นกระแสอยู่นะคะ แล้วก็มาให้ความรู้เพิ่มเติม แล้วก็สิ่งที่เป็นข้อคิดดีๆสำหรับคนที่จะลุกขึ้นมาเป็นพลเมืองที่มีอิทธิพลในสื่อสังคมออนไลน์ ก็จงใช้อิทธิพลที่ท่านมีนั้นไปในทางที่ดี ไปในทางที่ก่อให้เกิดผลกระทบในเชิงบวกและสร้างสรรค์สังคม อันนี้คือ
ค่ะ
คืออุดมคติสำหรับทุกคนในสื่อสังคมออนไลน์นะคะอาจารย์ตุ้มวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ